เป็นชาวพุทธต้องมีแต่พระรัตนตรัยเท่านั้นเป็นที่พึ่งที่ระลึก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นสิ่งอื่นไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ถ้าไปนับถือพวกเทพพวกเทวดาอะไรนั่นก็เรียกเทวนิยม นิยมเทพเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นครูของ มนุษย์และเทวดาแปลว่าเทวดาเป็นนักเรียน ไอ้ที่เป็นนักเรียนเพราะว่ายังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ยังไม่มีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตที่แท้จริง แม้ว่าจะมี ตาทิพย์บ้าง แต่ภูมิก็ มีนิดหน่อย ตาทิพย์ได้มีก็ไม่เท่ากันนะ เหมือนคนตาบอดก็มี คนตาฝ้าตาฟางตาสั้นตายาว ตา สารพัด เทวดาใกล้ๆกันแหละ ก็แม่นอันเดียวกัน ดูใกล้ดูไกลดูเด็กไกล ดูย้อนหลังได้และลึกชาติได้ ดูเหมือนยุคนี้ที่คำสอนที่สอนให้ ระลึกชาติได้นี่ จะมีเพียงพระพุทธศาสนานะ ดังนั้นสอนไม่ให้ระลึกชาติ เอาไปดูเถอะ บอกก่อนมาเกิดมาจากไหนไม่ต้องรู้ รู้มาเกิดแล้วกัน ก็เลยไม่มีโอกาสได้ศึกษาเราเอากรรมมา แล้วเชื่อเรื่องกฎการกระทำในยาก ไม่เห็น เนี่ย เพราะนั้นเทวดาแค่ลูกศิษย์ ยังกราบไหว้พระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าท่านให้โอกาสตอนเที่ยงคืน แต่จะมาฟังถามมาซักมาถามอะไรให้มนุษย์ถามก่อนแปลว่ามนุษย์เหนือกว่าเทวดา คือให้โอกาสมนุษย์ถามก่อน นี่ไม่คิดไม่แปลก นะ ยิ่งคิดยิ่งแปลกพอตอนสุดท้ายเทวดาคอยก่อนนู่นเที่ยงคืน คอยได้คอยไปคอยไม่ได้กลับไปก่อน เนี่ยตอนตั้งแต่เช้าเรื่อยมาเลย มนุษย์สำคัญกว่า เทวดาทีหลัง นี่เห็นไหมจ๊ะ พอหมดเรื่องเทวดาท่านถึงจะพักผ่อน นี่ให้ตอนสุดท้าย นี่เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาเดี๋ยวนี้มัน ฟุ้งซ่านกันอะไรก็ไม่ทราบ นี่ มาตุคามกามเทพอะไรกัน เนี่ยฟุ้งซ่านกันใหญ่ฆ่ากันตายก็มีอะไรก็มีทุกอย่างถ้าหากมีลาภสักการะ อยู่ด้วยเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน มันไม่ใส ไม่บริสุทธิ์